พลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี ในฐานะผู้อำนวยการกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ลงพื้นที่ติดตามมาตรการรองรับสถานการณ์น้ำในช่วงฤดูแล้ง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และแผนบริหารจัดการการเพาะปลูกพืชฤดูแล้ง ในเขตพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา โดยมีนายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วยดอกเตอร์ทวีศักดิ์ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน และผู้เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ในครั้งนี้ ณ อำเภอสัพพยา จังหวัดชัยนาท นายประพิษจันมาอธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า ปริมาณน้ำในสี่เขื่อนหลักของลุ่มน้ำเจ้าพระยา เขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนแควน้อยบำรุงแดน และเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ ปัจจุบันมีน้ำอยู่อย่างจำกัด จำเป็นต้องมีการบริหารจัดการน้ำอย่างเคร่งครัดให้เป็นไปตามแผน เพื่อให้มีน้ำเพียงพอตลอดช่วงฤดูแล้งนี้ โดยเฉพาะน้ำอุปโภคบริโภคสำหรับผลการเพาะปลูกข้าวนาปรัง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งประเทศเพาะปลูกข้าวไปแล้ว ห้าจุดสามหก ล้านไร่ หรือคิดเป็นร้อยละ แปดสิบสาม ของแผน เฉพาะพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา เพาะปลูกไปแล้ว สามจุดหกสาม ล้านไร่ เกินแผนที่วางไว้ ทั้งนี้เนื่องจากปริมาณน้ำต้นทุนอยู่ในเกณฑ์น้อย ประกอบกับปัจจุบันมีการเพาะปลูกเกินแผนที่กำหนดจึงได้กำชับให้โครงการชลประทาน โดยเฉพาะพื้นที่ลุ่มเจ้าพระยา บริหารจัดการน้ำด้วยการหมุนเวียนน้ำในพื้นที่ให้ทั่วถึง เพื่อไม่ให้พื้นที่ที่เพาะปลูกแล้วเกิดความเสียหาย ด้านการเพาะปลูกพื้นที่ลุ่มต่ำ ให้ควบคุมการเพาะปลูกให้เป็นไปตามแผน รวมทั้งดำเนินการตามมาตรการรองรับสถานการณ์ขาดแคลนน้ำ ในช่วงฤดูแล้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้ง แปด มาตรการอย่างเคร่งครัด ที่สำคัญให้ทำการประชาสัมพันธ์สร้างการรับรู้ถึงสถานการณ์น้ำ และแนวทางในการบริหารจัดการน้ำ รณรงค์ให้ทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของการประหยัดทรัพยากรน้ำ เพื่อให้มีปริมาณน้ำเพียงพอตลอดฤดูแล้งนี้ นอกจากนี้กรมชลประทานมีแผนดำเนินการก่อสร้างสถานีสูบน้ำและแก้มลิง เพื่อแก้ไขปัญหาภัยแล้งในพื้นที่จังหวัดสิงห์บุรี ได้แก่ โครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำ ตำบลประสุข อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี โครงการแก้มลิงหนองอ้อพร้อมอาคารประกอบ ตำบลทองเอน อำเภออินบุรี จังหวัดสิงห์บุรี และโครงการสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า ตำบลหัวป่า อำเภอพรหมบุรี จังหวัดสิงห์บุรีอีกด้วย